ระนองเมืองฝนมากที่สุดในประเทศไทยไปไหนต้องพกร่มนะอย่าคิดว่าแดดเปรี้ยงๆเดี๋ยวฝนตกแดดออกคุณทิ้งร่มเนี่ยเดี๋ยวเปียกแหละ เพราะฉะนั้นทุกจุดก็จะมีความหมายมีคำแปล นะนี่แหละพลังของหยินหยาง เห็นไหม คนไทยเรามาปั๊บเปิดแฟลชทันทีไม่ได้นะ
เกาะแรกเลยเป็นเกาะนกเปล้าครับเกาะนกเปล้าคือที่เกาะเล็กๆนั่นนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีเกาะปลิงครับเกาะปลิงที่มองเห็นไกลๆนะครับที่เกาะกลางน้ำเกาะจะใหญ่นิดนึง
ก็
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสูงวัยวาไรตี้ กับต้นอ้อพัฒทีมาโกมลบวรกุล รายการที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้ รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นค่ะ อย่างปัจจุบันนี้นะคะ เวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ต้องกลัวหลง แล้วก็ไม่ต้องพกแผนที่ใบใหญ่ ๆ แล้วนะคะ เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือ และแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Map ค่ะ แค่นี้ก็ไม่หลงทางแล้ว วันนี้มีวิธีการใช้ Google Map มาฝากกัน ติดตามใน Easyverse เทคโนโลยีเรื่องง่ายๆ ผ่านซิทคอมอารมณ์ดี โดยยังแฮปปี้และดีป้า ไปติดตามกันเลยค่ะ
เมื่อพี่เอสูงวัยใจรักการเดินทาง จะไปพักผ่อนบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัด แต่การวางแผนการเดินทางยุ่งยากจังนะ แผนที่ก็ไม่มีบอกจุดพักรถหรือปั๊มน้ำมัน จะคำนวณเวลาก็ยาก ลุงหนุ่มป้าสุจึงแนะนำเพื่อนร่วมทางที่ดีอย่าง Google Maps แต่พี่เอคนดื้อก็ไม่ยอมใช้ งานนี้ลุงหนุ่มป้าสุจะช่วยพี่เอแก้ไขปัญหานี้อย่างไร พี่เอจะยอมทำตามที่แนะนำหรือไม่ เอาใจช่วยกันได้ใน Easy Words เทคโนโลยีเรื่องง่ายๆ ตอนเพื่อนร่วมทาง
ลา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 โอ้โหวันนี้ฉันจะไปหาเพื่อน <laughs> สมพงษ์สุราษฎร์ธานีจึ๊บ ฮัลโหล สมพงษ์
สวัสดีเพื่อนเอ
ฉันเตรียมพร้อมแล้วนะ
ได้เลยได้เลย
สำหรับวันนี้เจอกันตอนเย็นๆค่ำๆขอให้แกเตรียมอาหารค่ำไว้รอเลยกุ้งหมึกหอยปูปลาเจอกันเพื่อน <laughs> ก่อนจะไป ข้อสำคัญเลยมันจะต้องเช็คความพร้อมของรถเพื่อความปลอดภัยของกระเป๋าและสำคัญเนี่ยของตัวเอง เช็คเส้นทางเกินเดินทางก่อนด้วยแผนที่คู่ชีพ อ้าวกลับหัวกลับหางแต่เรา จะเดินทางไปเส้นทางไหนดีล่ะมันถึงจะถึงไวแล้วจะได้รู้ว่ามีปั๊มตรงไหนบ้างมันหรือจะไปแวะซื้อของฝากไอ้เพื่อนสองเส้นเราจะออกเส้นไหนดีล่ะ
อ้าวพี่เอ
อ้าว ป้าสุกลุงหนุ่ม
สวัสดีครับพี่เอท่าทางดูยุ่งๆนี่จะออกไปไหนเลยครับ
โอ้โห ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็นี่ไงเช็คเส้นทางการเดินทางอยู่เนี่ยจากแผนที่นี่แหละ
ดูจาก Google Map ดีไหมคะพี่เอน่าจะเร็วแล้วก็สะดวกกว่านะคะ
ดูใน Google Map อ่ะคงจะเหมือนกับในแผนที่นี่แหละพี่เอชอบดูในแผนที่
Google Map ไม่ได้มีไว้แค่ดูเส้นทางอย่างเดียวนะครับพี่เอมันยังช่วยเราได้อีกหลายๆเรื่องเลยครับอีกอย่างเราก็ยังสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ
มันดีอย่างนั้นเลยเหรอ แต่ไม่อยากใช้อ่ะเพราะมันรบกวนสมาธิ ที่ตอนขับรถอ่ะเดี๋ยวมันก็บอกไปซ้ายเดี๋ยวก็บอกไปขวา บางทีก็หลงไปกลางนาฉันใช้ไม่ค่อยถนัด
เอ่อถ้างั้นเอาอย่างนี้ไหมคะพี่เอไปกับพวกเราจะได้รู้ถึงการใช้งานและประโยชน์ด้านอื่นๆของ Google Map แล้วพี่เอก็จะได้รู้ด้วยว่า Google Map ไม่ได้รบกวนแต่ว่าเป็นตัวช่วยที่ดีในการเดินทางค่ะ
ได้ได้ได้โอเค แต่ไปไม่นานนะ สมพงษ์เขารออยู่
ไม่นานค่ะไม่นาน
ทุกข้อข้องใจมีทางออกเสมอในโลก Easy Verse โลกที่ทุกเทคโนโลยีเป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับน้องบับเบิ้ล
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Easy World โลกที่ทุกเทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายค่ะ
โอ้โห วันนี้น้องบับเบิ้ลแต่งตัวสวยจังเลยกำลังจะไปทะเลละสิท่า
พี่เอรู้ได้ยังไงอะคะ
ก็แหม ชุดของน้องบับเบิ้ลชัดขนาดนี้
มองจากดาวอังคารก็รู้ค่ะว่าน้องบับเบิ้ลจะไปทะเล
ก็เป็นวันหยุดของบับเบิ้ลนะคะก็เลยจะไปพักผ่อนชิลๆสักหน่อยอะค่ะ
เหมือนพี่เอเลยพี่เอก็กำลังจะไปสุราษฎร์ธานีไปหาเพื่อนอยู่พอดี
ว่าแต่มาหาบับเบิ้ลถึงที่นี่เนี่ยมีอะไรให้บับเบิ้ลช่วยคะ
คือลุงหนุ่มป้าสุกเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้ Google Map พี่เอไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถนัด รบกวนเราด้วยเวลาขับรถสู้อย่างนี้ก็ไม่ได้แผนที่ของเราเนี่ยใช้ง่ายเพราะเคยใช้ประจำ
ใจเย็นๆนะคะพี่เอลุงหนุ่มป้าสุกเนี่ยหวังดีค่ะอยากจะเพิ่มตัวช่วยตัวเลือกให้พี่เอระหว่างเส้นทางนั่นเองค่ะแล้วก็พี่เอเนี่ยอาจจะได้เพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ
เออมีเพื่อนร่วมทางด้วยเหรอ
ถ้าพี่เออยากรู้เนี่ยวันนี้มีคำตอบเรื่องการใช้ Google Map มาเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ นอกจาก Google Map จะช่วยบอกเส้นทางแล้วเนี่ยยังสามารถช่วยพี่เอยังไงได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ทวิชี่มีคำตอบมาให้เราค่ะ พี่ทวิชี่ฝากหาคำตอบให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับน้องบับเบิ้ลพี่เอลุงหนุ่มป้าสุกแล้วก็พี่ๆวัยเก๋าทุกๆคน Google Map หรือว่าแอป Map เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับคนที่ต้องการวางแผนในเรื่องของการเดินทาง ส่วนใหญ่ก็จะใช้แอปนี้เข้ามาช่วย เพื่อจะได้ดูเส้นทางต่างๆได้อย่างแม่นยำและคำนวณเวลาในการเดินทางได้ แต่ถ้าใครใช้ Android ก็มีแอปนี้ติดเครื่องมาด้วยเช่นเดียวกันสำหรับ iOS ต้องโหลดมาเพิ่มอีกทีนะครับปัจจุบัน Google ก็ได้มีการพัฒนาให้แผนที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น และเพิ่มฟีเจอร์ให้ผู้ใช้งานได้ใช้กันอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เราจึงมั่นใจได้เลยแหละครับ ว่าไอ้เจ้า Google Map จะไม่พาเราหลงทางอย่างแน่นอน นอกจาก Google Map ยังไม่ได้มีไว้แค่ดูแผนที่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังสามารถค้นหาได้จากชื่อของสถานที่ต่างๆได้เลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ สามารถแนะนำหรือบอกได้แบบ Real Time ว่าเส้นทางนั้นติดขัดตรงไหน เกิดอุบัติเหตุ หรือมีการปิดถนนจากการซ่อมแซมหรือไม่ และทาง Google Map ก็จะหาเส้นทางใหม่ให้เรานั่นเองครับ การดูเส้นทางที่จะไปนั้นก็ไม่ยากเลยละครับ เพียงแค่กด Search จากแถบค้นหาทางด้านบนของหน้าจอ และพิมพ์ชื่อสถานที่ที่ต้องการจะไป หรือใช้เสียงในการค้นหาเมื่อเลือกสถานที่ที่ต้องการได้แล้ว ก็กดเลือก Direction เพื่อเลือกเส้นทางที่จะไปยังจุดหมายปลายทาง ซึ่งในขั้นตอนนี้เราก็สามารถเลือกได้ด้วยล่ะครับ ว่าอยากจะเดินทางไปยังเส้นทางไหน แต่ส่วนใหญ่แล้ว Google Map จะเลือกเส้นทางที่ไวที่สุดให้เราด้วยอัตโนมัติ และส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เราจะเลือกได้ด้วยล่ะครับ ว่าเดินทางด้วยวิธีใด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ จักรยานยนต์ รถประจำทาง หรือจะเดิน อีกฟีเจอร์ที่สำคัญที่สร้างขึ้นมา ประหนึ่งว่าเรามีเพื่อนอยู่ข้างๆ คอยบอกทาง หรือบอกจุดพักได้ตลอดเวลา นั่นก็คือ Add Stop คือการเพิ่มเส้นทางเข้าไป เช่น ถ้าเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปยังสุราษฎร์ธานี แต่ต้องการหาที่พักร้านอาหาร เราก็สามารถกด Add Stop เพื่อให้แผนที่บอกจุดที่เราอยากจะพักก่อนได้เลยล่ะครับด้วยการเพิ่มจุดพักนี้สามารถกดเพิ่มได้มากสุดถึง เก้า แห่งด้วยกัน และสามารถเปลี่ยนตำแหน่งการหยุดพักของแต่ละที่ได้อีกด้วยล่ะครับ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก่อน และไปที่ไหนเป็นที่สุดท้าย การใช้ฟีเจอร์ iStop นี้จะทำให้เราคำนวณเวลาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และยังช่วยให้ดูเส้นทางว่าตรงไหนที่ใกล้กว่ากัน และตรงไหนที่ควรจะหยุดพักก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทางของเรา วิธีการใช้ก็แค่เพิ่มจุดพักไปทีละจุด ถ้าไม่อยากพักก็กดลบจุดพักออกไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็กด finish เพื่อที่จะเริ่มต้นการเดินทางได้เลยครับ ฟีเจอร์ต่อมานั่นก็คือ Route Option คือการเลือกเส้นทางของการเดินรถที่มีให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันได้แก่ เลือกเปิด ปิด การวิ่งบนมอเตอร์เวย์ การขึ้นโทเวย์ และสุดท้ายนั่นก็คือการขึ้นเรือข้ามฟาก ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้จำเป็นอย่างมากในการดูเส้นทาง ไม่ว่าจะขับรถในเมือง หรือว่าต้องการเดินทางไปยังต่างจังหวัดที่มีเส้นทางเหล่านี้ ว่าจะเลือกขึ้นทางด่วนเพื่อที่จะเสียเงิน แต่ไปได้เร็วกว่า หรือเลือกที่จะวิ่งข้างล่างไม่ต้องเสียเงิน แต่เสียเวลาเยอะกว่าหน่อย ซึ่งความจริงแล้วบางครั้งการขึ้นทางด่วนก็ไม่ได้เร็วเสมอไปหรอกนะครับ ฟีเจอร์นี้จึงเป็นตัวช่วยให้เราสามารถคำนวณเส้นทางของการขับรถได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ
โอ้โห Google Map เนี่ยมันดีจริงๆนะ สามารถบอกระยะทาง บอกปั๊มน้ำมัน บอกที่กินอาหาร บอกเราหลายๆอย่าง ซึ่งที่แผนที่ไม่มี ดีจริงๆนะครับน้องบับเบิ้ล
ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีเลยนะคะ สามารถวางแผนการเดินทาง คำนวณระยะเวลา ป้องกันการหลงด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นรถพี่เอเสียกลางทาง ก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยรู้ด้วยว่าพี่เออยู่ตำแหน่งไหน หรือจะแชร์เส้นทางไปหาศูนย์ซ่อมรถก็ได้นะคะ แบบแม่นยำถูกต้องด้วยค่ะ
โอ้โห มันดีจริงๆ เราก็ได้เพื่อนร่วมทางที่ดีแล้วอย่างนี้ ขอบคุณน้องบับเบิ้ลกับพี่ทวิชี่ด้วยนะครับ ที่แนะนำองค์ความรู้อย่างนี้ให้พวกเราในการเดินทาง และเราก็จะไม่หลงทางอีกแล้วนั่นเอง
ยินดีเลยค่ะ พี่เอขับขี่ปลอดภัยเมาไม่ขับนะคะ ถ้าง่วงเนี่ยก็แวะจอดริมทางก่อนได้นะคะ
พี่เอขอตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปสุราษฎร์ค่ำ
ได้เลยค่ะ อย่าลืมไข่เค็มชายาของฝากบับเบิ้ลนะคะ
ได้เลยครับ ไม่ลืมไข่ชัยยาแน่นอน บ๊ายบ
เที่ยวให้สนุก
บ๊ายบายค่
าย
นะครับน้องบับเบิล
ะ
เอ้ย <laughs> เรียบร้อย รู้ว่าใช้สะดวกสบายอย่างนี้นะ ใช้มานานแล้ว ใช่ไหมลุงหนุ่มป้าสุก อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย ไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะลุงหนุ่ม
พี่เอ มัวทำอะไรอยู่ รีบไปกันเถอะ กว่าจะถึงจะมืดค่ำเอานะครับ
อ้าวทำอะไรอยู่คะพี่เอ รีบไปสิคะ
แล้วก็ไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะป้าสุกอ่ะโถ่เอ้ย หรือจะไปด้วยกันได้เลยดีดีดีไปสามคนช่วยกันขับสามคนเลย
เทคโนโลยีนะคะทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะเรารู้วิธีการใช้ Google Map แล้ว เพราะฉะนั้นเราปักหมุดไปที่จังหวัดระนองเลยค่ะ แล้วก็ไปเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดระนอง มีที่ไหนน่าสนใจบ้าง วันนี้น้องตั๊กจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปติดตามกันเลยในช่วงเก๋ายกก๊วนค่ะ
เก๋ายกก๊วน บ้านร้อยปีเทียนสือจังหวัดระนองค่ะมากี่ครั้งก็ยังทรงคุณค่านะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามาเล่าเรื่องราวผ่านมุมถ่ายภาพสวยๆและเรื่องราวเหล่านี้ค่ะจะไม่มีคุณค่าเลยถ้าขาดการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะวันนี้มาเรียนรู้พร้อมกันกับทายาทของที่นี่ค่ะคุณสุภพรพงษ์ชัยพรพงศ์ค่ะ
นะเขาเรียกผมว่าโกสุบนะปัจจุบันผมเป็นทายาทเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้รุ่นที่หกนะครับบ้านหลังนี้เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีในอดีตเคยทำหน้าที่คล้ายธนาคารในยุครห้าเพราะนั้นมุมต่างๆจะเต็มไปด้วยลักษณะของฮวงจุ้ยของคนจีนเกี่ยวกับเงินเงินทองทองแต่ละจุดจะมีความหมายมีคำแปลตึกนี้เพิ่งได้รับรางวัลจากสำนักนายกรัฐมนตรีว่าเป็นตึกที่ทรงคุณค่าของแผ่นดินการที่คุณเข้ามาชมโดยที่มีกล้องดีอย่างไรแต่ถ้าคุณไม่มีคนแนะนำคุณจะไม่รู้เรื่องเลยนะเรามาร่วมอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมเท่ากับเป็นการรักษาชาติรอเก้าตัดไว้เลยนะครับตึกนี้ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนมีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายในตระกูลบ้านของผมนี่สิบท่านได้รับพระบรมราชโองการพระราชทานยศให้เป็นพระยาถึงสิบท่านนะบันทึกไว้ในหอจดหมายเหตุเพราะนั้นจะเป็นแหล่งเรียนรู้ความสำคัญของด้านความซื่อสัตย์สุจริต เห็นไหมถ้าไม่บอกแล้วแบบนั้นขอเรียน หันมามองกล้อง
ใส่ให้เป็นแบบเล่าผ่านมุมถ่ายภาพเลยใช่ไหมเราถ่ายให้เองด้วย
ใช่ก็คือไม่งั้นคือหนึ่งนะเพราะคณะแรกที่มาเขาเป็นผู้ที่รู้เขาบอกโกซุป
เราจะถ่ายรูป
โกซุปอย่ารับคนเยอะรับห้าคนคนที่นัดนัดมาแล้วก็เนี่ยโกซุปถ่ายนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขามากันเองอ่ะ เพราะเขาก็ถ่ายรูปพอไปคุณไปพระราชวังแฮรอดไปถึงเดินไม่มีคนอธิบายมันเป็นไปไม่ได้อันนี้เฮ้อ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 คุณจะได้แค่ว่าสวยว่ะสวยว่ะสวยว่ะสวยจนแน่นหัวหมดหมดแต่ไม่รู้แต่พอสองสามมุมเห็นไหมแบบภาพนั้นเหมือนแล้วพอคิดถึงพ่อไปนั่งคุกเขาเฮ้ยมันใช่อ่ะมันใช่แล้วที่สำคัญพอคุณไปหาป้ายพวกนี้บ้านของคุณเคยมีอ่ะ คุณก็ได้ไปสร้างร่องรอยโอท็อปวิลเลจขึ้นมาที่เขามาสร้างขึ้นมานั่นแหละทุกอย่างทำไมต้องมีร่มเยอะมาดูนะสินแสบอกตรงไหนมีร่มเงาเยอะให้เข้าไปมีความร่มเย็นเป็นสุข นะก็ไปปรับแสงเอาเองแล้วกันนะตามปกติหน้าบ้านพวกนี้จะมีโอ่งแล้วก็คนมันเหมือนกับบ้านเจ้าเมืองแขกมาติดต่องานการก็เอาร่มใส่ไว้ในโอ่งตอนหลังพวกสถาปัตย์ศิลปากรบอกจับขึ้นไปแขวนมันได้ดูแบบ art art หน่อยเนี่ยก็เกิดจะอะไรออกมาแนวนี้ เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเจ้าเมืองเดี๋ยวลูกบ้านมาติดต่อนู่นนี่นั่นมาซื้อขายแร่ดีบุกมาถึงปั๊บ แต่ถ้าพวกสถาปัตย์ศิลปากรบอก ระนองเมืองฝนมากที่สุดในประเทศไทยไปไหนต้องพกร่มนะอย่าคิดว่าแดดเปรี้ยงๆเดี๋ยวฝนตกแดดออกคุณทิ้งร่มเนี่ยเดี๋ยวเปียกแหละ เพราะฉะนั้นทุกจุดก็จะมีความหมายมีคำแปลห้องนี้จะเป็นหลุมลงไปไม่มีรูระบายน้ำเลยเขาเรียกห้องถุงเงินถุงทองนะลูกคิดนี้คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ลูกคิดทรงพัดของจักรพรรดิเป็นห้องที่ทำบัญชีแล้วส่งภาษีเป็นเบอร์ต้นๆของสยามเพราะนั้นห้องนี้บางคนจะไม่กล้าเข้าเลยนะเดินแล้วขนลุกปุ๊บบางคนจะร้องไห้ออกมาเลยนะห้องนี้ ไม่อย่าไปซีเรียสเดี๋ยวผมจะอนุญาตให้คุณเข้าไปสัมผัสว่าพลังของหยินหยางคืออะไรเอา ไปยืนที่หน้าต่าง ไปนู้น อ่านั่นนั่นนั่นมาข้างมานั่นนี่มองไปข้างนอก นี่ นะนี่แหละพลังของหยินหยาง เห็นไหม คนไทยเรามาปั๊บเปิดแฟลชทันทีไม่ได้นะ อ่าภาพมันจะเป็นไอ้วอกหมดเลยขาว
บริเวณที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ อยู่ที่จุดชมวิวเขาคอมาค่ะ ที่นี่อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีนะคะ ด้วยความที่เป็นเสน่ห์ของจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาค่ะทำให้เราเห็นวิวทิวทัศน์ จากมุมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามนู้นก็คือประเทศเมียนมาแล้วนะคะ บริเวณจุดนี้เองก็จะมีข้อมูลค่ะ ให้รวมถึงตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะสามารถให้ข้อมูลเราได้เช่นเดียวกันค่ะ พี่ไข่คะฝั่งนู้นคือประเทศเมียนมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับประเทศเมียนมาครับด้านนู้นครับ
อืม
แล้วก็ของเรามีเอ่อที่ติดเขตอุทยาน
ค่ะ
มีจำนวนหกเกาะครับ
หกเกาะ
ใช่ครับ
ค่ะมีเกาะไหนบ้างคะ
เอ่อเกาะแรกเลยเป็นเกาะนกเปล้าครับเกาะนกเปล้าคือที่เกาะเล็กๆนั่นนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีเกาะปลิงครับเกาะปลิงที่มองเห็นไกลๆนะครับที่เกาะกลางน้ำเกาะจะใหญ่นิดนึง
เกาะ ค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีเกาะโชน เกาะโชนก็คือเกาะที่มองเห็นที่เป็นช่องกำแพงเข้าไปครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีเกาะขวางครับเกาะขวางที่เป็นเขาลูกนั้นนะครับ
อืม
ครับ เอ่อแล้วก็เกาะยาวเกาะยาวคือเกาะลูกที่ว่ามองเห็นยาวมาถึงด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เกาะเสียดเกาะเสียดอยู่ด้านหลังครับอยู่ด้านหลังครับผมหกเกาะครับ
ค่ะ หกเกาะนะคะ
ใช่
ที่มองเห็นจากตรงนี้ที่อยู่ในความดูแลของฝั่ง
ใช่ครับของไอ้ลำน้ำกระบุรีครับ
อ๋อของอุทยานแห่งชาติกระบุรีนะคะโอ้ถ้ามองเองนี่ไม่รู้เลยนะคะว่าตรงไหนมีความสำคัญยังไงบ้าง อันนี้ฝั่งนู้นคือ
ฝั่งนู้นคือเอ่อของประเทศเมียนมาครับเอ่อเป็น
ตรงกับ
ใช่เอ่อตรงไอ้เป็นเกาะม่วงครับเขาเรียกเกาะม่วง
เกาะม่วงแล้วที่เห็นตรงกลางนี่ของของฝั่งเราหรือฝั่งเมียนมาคะ
เอ่อเขาแบ่งเอ่อหน้าน้ำแดนกันครับเป็นเอ่อเป็นร่องน้ำครับ
ค่ะ
ครับ เป็นร่องน้ำระหว่างชายแดนไทยกับเอ่อเมียนมาครับ
นี่ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่มาเก็บภาพทัศนียภาพได้ที่สวยงามมากๆเลยนะคะเหมาะกับช่วงไหนบ้าง
เอ่อช่วงเดือนธันวาครับช่วงเดือนธันวามกราครับผม
ค่ะ
เอ่อจะมีหมอกเยอะครับผม
อ๋อเป็นจุดชมวิวหมอกตรงนี้ด้วยนะคะพระอาทิตย์ตกเหรอคะพระอาทิตย์ตกทางฝั่ง
ใช่ครับ แต่ด้านนี้ครับผม
ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นถ้าตอนช่วงพระอาทิตย์ตกก็สวยงามค่ะอุทยานเปิดให้เข้าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ครับ สวยครับใช่ครับ เอ่อตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งครับผม
ค่ะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะช่วงเช้าๆก็สวยหรือว่าจะเป็นช่วงเย็นๆพระอาทิตย์เนี่ยก็จะคล้อยมาทางฝั่งนี้นะคะก็สวยเช่นเดียวกันแต่ที่แน่ๆค่ะมองเห็นทัศนียภาพได้แบบว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสวยงามมากค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่พลาดไม่ได้ถ้ามาถึงจังหวัดระนองค่ะ
จังหวัดระนองนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีเวลานะคะอย่าลืมแวะไปที่จังหวัดระนองด้วยค่ะและนอกจากเราจะได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆแล้วนะคะเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยค่ะได้ทั้งเรื่องของสุขภาพกายและก็สุขภาพใจค่ะอย่างในช่วงหน้านะคะเรามีคำแนะนำดีๆในการดูแลสุขภาพใจมาฝากกันไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับช่วงสร้างสุขภาพใจนะครับกับตอนที่ว่าผู้สูงวัยเปิดใจรับฟังลูกหลานนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวครับต้องบอกว่านะครับทุกคนอ่ะต้องการการถูกเข้าใจทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัยจะเป็นเด็กลูกหลานหรือแม้กระทั่งวัยกลางคนเป็นพ่อแม่เป็นปู่ย่าตายายแล้วแต่นะครับการถูกเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนใครๆก็ต้องการนะครับทีนี้ต้องบอกว่าเมื่ออยู่ในครอบครัวเนี่ยครับก็จะมีสมาชิกหลายๆคนนะครับที่เมื่อมีสมาชิกหลายคนพร้อมกับการที่ต่างคนต่างอยากถูกเข้าใจนะครับมันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้สูงมากที่ว่าจะเกิดการกระทบกระทั่งกันเพราะต่างคนต่างก็เรียกร้องเพื่อที่จะให้ตัวเองได้รับการเข้าใจหรือถูกมองเห็นนะครับหรือถูกให้ความสำคัญทีนี้ลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดในครอบครัวต่างคนต่างเรียกร้องเพื่อตัวเองมากๆนะครับแต่ไม่ได้มีจุดที่รู้สึกว่าเราจะเป็นผู้ให้การเข้าใจผู้อื่น แล้วเราจะ ตั้งต้นตรงไหนดีล่ะที่จะมีคนในบ้านตั้งต้นเป็นผู้ที่เข้าใจผู้อื่นได้นะครับทีนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของการเข้าใจกันเนี่ยบางทีอาจจะเป็นหน้าที่ของคนทุกคนนะครับซึ่งอาจจะตั้งต้นมาจากการเอื้อเฟื้อนะครับผมไม่อยากใช้คำว่าขนาดถึงเป็นหน้าที่หรอกแต่เรียกว่างี้แล้วกันครับว่าจริงๆแล้วการมีส่วนร่วมที่ทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านเกิดความใกล้ชิดหรือถูกเข้าใจได้มากขึ้นเป็นภารกิจของคนทุกคนในครอบครัวนะครับทีนี้การที่ไม่เข้าใจกันนะครับนอกจากว่าแต่ละคนจะมีความแย่งชิงในการอยากถูกเข้าใจแล้วเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นมาจากการที่ว่าแต่ละคนนะครับผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันแต่ละคนมีวิธีคิดมีมุมมองประสบการณ์ส่วนตัวในการวิพากษ์วิจารณ์ในการแสดงความคิดเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับกับชีวิตเราอะไรก็ตามทีนี้ต้องบอกว่าบางทีครับลูกหลานเนี่ยก็จะเป็นวัยที่เขากำลังค่อยๆผ่านการเรียนรู้ชีวิตในยุคของเขาเขาอาจจะเจอสิ่งที่เขาเพิ่งพบเจอใหม่เขาอาจกำลังเจออุปสรรคบางอย่างที่เขากำลังเพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้นะครับและเขาอาจจะมีจุดที่เขาอยากจะพูดคุยอยากจะระบายความรู้สึกหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะอยากเข้าหาใครสักคนที่มีประสบการณ์ชีวิตที่อาจจะช่วยให้แนวทางบางอย่างกับเขาได้นะครับก็เป็นไปได้ที่ว่าลูกหลานอาจจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอคำแนะนำหรือเล่าให้ฟังนะครับทีนี้ปัญหาที่มักเกิดขึ้นคือเมื่อเล่าให้ฟังปั๊บนะครับบางทีผู้ใหญ่ในบ้านก็อาจจะมีชุดความคิดของตัวเองในการตัดสินว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นนะครับอาจจะใช้ภาษาบางอย่างที่ทำให้ลูกหลานรู้สึกว่าเอากลายเป็นว่าไอ้ที่เราหนักใจอยู่แล้วเนี่ยครับเราพอปรึกษาปั๊บกลายเป็นเหมือนเราโดนโดนย้ำ <laughs> โดนซ้ำนะครับให้รู้สึกหนักใจกว่าเดิมให้รู้สึกอึดอัดกว่าเดิมนะครับซึ่งโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นก็คือลูกหลานเมื่อรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ถูกเข้าใจเขารู้สึกถูกตัดสินนะครับเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็ดีดตัวเองออกนะครับเป็นปกติครับที่คนเราเมื่อรู้สึกว่าอยู่ใกล้ของร้อนนะครับจะหนีไปหาของเย็น <laughs> นะครับเพราะงั้นผู้สูงวัยหลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกว่าลูกหลานอยากตีตัวออกห่างเพราะบางทีลูกหลานอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกว่าเอยรู้สึกอยู่ใกล้แล้วร้อนจังเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้บรรยากาศในบ้านค่อนข้างจะแบบเกิดความห่างเหินและแม้กระทั่งตัวผู้สูงวัยเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ถูกยอมรับในการที่ลูกหลานตีตัวออกห่างนะครับทีนี้ปัญหาพวกนี้สามารถถูกแก้ไขได้นะครับเราจะมีวิธีการรับมือกับปัญหาพวกนี้ยังไงเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ในบ้านเกิดรอยร้าวตรงนี้ขึ้นมานะครับเราลองมาดูกันนะครับข้อแรกนะครับเป็นเรื่องทัศนคติในบ้านเลยครับต้องบอกว่าบางทีพอเราขาดทัศนคติที่บอกว่าเฮ้ยเราอยากให้ที่บ้านเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสบายใจที่จะพูดคุยเรื่องชีวิต นะครับถ้าเราไม่มีทัศนคติแบบนี้นั่นหมายความว่าตัวเราอาจจะมีทัศนคติของการชี้ถูกชี้ผิดมากกว่าที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยในบ้านนะครับพอมีใครสักคนเล่าปั๊บทีนี้เราวิจารณ์ชัวด้วยความที่รู้สึกว่าเรารู้มากกว่าเราอาบน้ำร้อนมากกว่าหรือเรามีประสบการณ์ชีวิตบางอย่างมากกว่าพอเราวิจารณ์ปั๊บนะครับกลายเป็นว่าพื้นที่ปลอดภัยไม่มีอยู่แล้วเพราะคนที่คนที่กำลังนำเรื่องที่ไม่สบายใจปรึกษาเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนถูกทิ่มแทง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังเพราะงั้นทัศนคติข้อแรกสำคัญมากคือเราอยากให้บ้านของเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องชีวิตนะครับอันที่สองนะครับเราควรรับฟังเพื่อที่จะเข้าใจนะครับแต่ไม่ใช่รับฟังเพื่อโชว์เหนือนะครับหรือรับฟังเพื่อวิจารณ์นะครับเราฟังเพื่อเข้าใจนะครับผมลองย่อยย่อยเป็นคำง่ายๆก็คือฟังแค่เพื่อให้อ๋อครับฟังแล้วก็อ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับโดยที่เราแค่รับรู้ว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้เรามีท่าทีในการไม่ได้ฟังปุ๊บแล้วขมวดคิ้วทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับทันทีที่เราขมวดคิ้วเนี่ยต่อให้เราไม่มีภาษาอะไรออกมาเลยนะครับแต่ผู้ที่กำลังคุยกับเราเขารับรู้ได้ว่า ในสิ่งที่เขาเล่าเนี่ยมันมันทำให้เกิดปรากฏการณ์บางอย่างไม่ค่อยดีขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเขา safe ที่จะไม่พูดดีกว่าอันถัดมาครับคือการที่เราสามารถแลกเปลี่ยนวิธีคิดได้แต่ต้องตั้งต้นจากการที่เราตระหนักดีนะครับว่าแต่ละคนล้วนมีวิถีชีวิตที่อาจจะแบบไม่ต้องคิดเหมือนกันก็ได้แต่ตราบใดก็ตามที่ผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตเนี่ยยังคงสามารถไปได้ยังคงมีความสุขได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการอะไรก็ตามก็สามารถถูกต้องได้ทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเราเกิดไปยึดติดว่าเฮ้ยวิธีที่จะมีความสุขต้องเป็นแบบที่ฉันคิดเท่านั้นสินะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ได้เปิดรับวิธีการอื่นที่บางทีลูกหลานเราเนี่ยที่เกิดมาในยุคปัจจุบันนะครับที่มีความห่างระหว่างวัยที่ประสบการณ์ชีวิตไม่เหมือนกันเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแล้วสิ่งที่เขาเป็นมันมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอนะครับหรือเขาจำเป็นจะต้องเลือกในแบบที่เราแนะนำอย่างเดียวเท่านั้นเหรอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกไม่อยากใกล้เราเพราะฉะนั้นถ้าเรามีมุมมองว่าเฮ้ยยังไงก็ได้วิธีการที่ทำให้เขาสามารถมีความสุขสบายใจอาจจะเป็นวิธีการที่เขาแตกต่างจากเรานะครับแต่ถ้าเขามีความสุขก็ถือว่าถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เราสามารถเปิดรับความแตกต่างในบ้านได้นะครับเพราะงั้นอะไรก็ตามครับที่ทำให้คนคนหนึ่งที่คุยกับกับเราแล้วครับแล้วรู้สึกว่า feel good รู้สึกดีที่ได้คุยนะครับอันนี้ถือว่าถูกต้องเท่านั้นนะครับแล้วก็มากกว่านั้นนะครับเรื่องนี้ผมคงไม่ได้ฝากแค่กับแค่ผู้หลักผู้ใหญ่เลยว่าผู้สูงวัยในบ้านการที่การรับฟังเหมือนที่ผมย้ำตอนต้นเลยครับว่าทุกคนต่างก็ต้องการการถูกเข้าใจเพราะงั้นลูกหลานเองก็สามารถมีบทบาทสำคัญนะครับในการที่จะรับฟังนะครับผู้ใหญ่ในบ้านเหมือนกัน และตรงนี้ก็จะทำให้เราเกิดการแชร์พื้นที่ที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างสบายใจแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีความรู้สึกว่าบ้านมันน่ากลับมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านครับ
และทั้งหมดนี้เป็นสาระดีๆในรายการสูงวัยวาไรตี้ที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับพี่ๆวัยเก๋าใช้ชีวิตในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะหากพี่ๆวัยเก๋าเปิดมารับชมไม่ทันสามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี และอีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook Fanpage ALTVช่อง สี่ ค่ะวันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ